พันธะรักโลกคู่ขนาน โอเมก้าอีกแล้วเหรอ สารวัตรโชเอลเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าคิดหนัก ทันทีที่เอธานบอกว่าเพศของผู้ตายคือโอเมก้า ทำไมสารวัตรถึงทำหน้าคิดหนักแบบนั้นล่ะครับ เอธานเอ่ยถามขึ้น เมื่อรู้สึกว่าเรื่องการตายของหญิงโอเมก้าคนนั้นจะไม่ใช่แค่การฆ่าตัวตายธรรมดาซะแล้ว ตอนที่คุณได้กลิ่นเลือดของหญิงโอเมก้าคนนั้น คุณไม่แปลกใจเลยเหรอ เอธานทำหน้างงให้กับคำถามของสารวัตรโชเอล แน่นอนแหละว่าเขาได้กลิ่นเลือดของผู้หญิงคนนั้น เพราะว่าโอเมก้าแต่ละคนล้วนมีกลิ่นเฉพาะตัว เลยไม่เห็นจะมีอะไรน่าแปลกใจ โอเมก้าคนนั้นก็มีกลิ่นหอมปกติ ไม่เห็นจะมีอะไรน่าแปลกใจนะครับ ใช่ ผมลืมไปว่าคุณมาจากโลกฝั่งนั้นนี่ คงยังไม่สามารถแยกแยะกลิ่นของโอเมก้าได้ หมายความว่ายังไงครับ สารวัตรโชเอลหันไปมองหน้าผู้หมวดการเซฟนิดหน่อย ก่อนหันกลับมาตอบเอธานให้กับข้อสงสัยของอีกฝ่าย กลิ่นกายเฉพาะตัวของหญิงโอเมก้าคนนั้น คือกลิ่นของดอกบลูเบล ซึ่งเป็นกลิ่นที่อยู่ในกลุ่ม เซเว่น เอส เอ็ม หรือเข้าใจง่ายๆก็คือ หญิงโอเมก้าคนนั้น เป็นหนึ่งในโอเมก้าที่มีกลิ่นดอกไม้หายากของที่นี่ กลิ่นดอกไม้หายากอย่างนั้นหรอครับ ใช่ มันเป็นกลิ่นของดอกไม้หายาก ซึ่งไม่ได้หมายความว่าดอกไม้จริงๆมันจะหายากในที่นี้หรอกนะ แต่หมายถึงโอเมก้าที่มีกลิ่นแบบนี้เป็นโอเมก้าที่หายาก พวกเรากำลังสงสัยว่า มีกลุ่มคนบางกลุ่มกำลังตามล่าโอเมก้าในกลุ่ม เซเว่น เอส เอ็ม สารวัตรกำลังจะบอกว่า หญิงโอเมก้าคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกตามล่าและการตายของเธออาจจะไม่ใช่การฆ่าตัวตาย การสันนิษฐานของสารวัตรโชเอลทำให้เอธานและผู้หมวดการเซฟหันมามองหน้ากันฉับพลัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีคดีใหญ่ที่ต้องทำกันแล้วสิ ภายหลังจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอธานก็รีบกลับมาหาดีเมอร์ที่นั่งรอเขาอยู่ในรถคันใหม่ ซึ่งเขาให้บีโอนำมาเปลี่ยน เนื่องจากว่ารถตำรวจที่เขาขับก่อนหน้านี้ แม้จะไม่ได้เสียหายอะไรมาก มีเพียงแค่กระโปรงรถด้านหน้ายุบลง เพราะแรงกระแทกกับร่างของผู้ตาย แต่เขาก็ไม่คิดจะขับมันต่อ และที่สำคัญ ความจริงเขาให้บีโอไปส่งดีเมอร์ก็ได้ แต่เขาก็ไม่ทำ เพราะเขาอยากจะเป็นคนขับรถไปส่งเด็กหนุ่มด้วยตัวของเขาเอง ขอโทษที่ให้รอนานนะ มา ไม่เป็นไรครับ เอธานเผยยิ้มเอ็นดูให้กับเด็กหนุ่ม พลางเหลือบตาไปมองเวลาบนนาฬิกาหน้ารถ แล้วพบว่าตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆ เลยทำให้เขารีบหันมาสตาร์ทรถเพื่อไปส่งเด็กน้อยที่บ้านของอีกฝ่าย ไม่คิดว่าจะใช้เวลานานขนาดนี้ ไม่งั้น ฉันคงบอกให้บีโอเป็นคนไปส่งนายก่อน จะไม่ตำหนิอะไรฉันหน่อยหรอ เอธานเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เมื่อเห็นเด็กหนุ่มนั่งเงียบไม่ตอบกลับอะไร จนอดคิดไม่ได้ว่า เขาอาจจะเผลอทำให้เจ้าตัวโกรธหรือเปล่า เอ๋ ผมจะตำหนิคุณได้ยังไงกันครับ คุณอุตส่าห์มีน้ำใจเลี้ยงข้าว แล้วก็ยังไปส่งด้วย ก็เห็นนายเงียบไป ฉันก็นึกว่าจะโดนนายโกรธที่ทำให้รอนาน ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ผมก็แค่กำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงคนนั้น นายหมายถึงผู้หญิงโอเมก้าคนนั้นหรอ ดีเมอร์รีบพยักหน้ารับให้กับคำถามของเอธาน เพราะนอกจากสภาพสยดสยองที่เขาได้เห็นการตายต่อหน้าต่อตา กลิ่นหอมอ่อนๆที่ฟุ้งออกมาจากเลือดของหญิงสาวคนนั้น ก็ทำให้เขาสนใจเป็นอย่างมาก ใช่ครับ กลิ่นของผู้หญิงคนนั้นเหมือนกับกลิ่นของดอกบลูเบล ดอกไม้ในกลุ่ม เซเว่น เอส เอ็ม นี่นายรู้จักเรื่องของโอเมก้าในกลุ่ม เซเว่น เอส เอ็ม ด้วยหรอ แน่นอนว่าผมต้องรู้สิครับ ก็ผมเรียนหมอนี่ คำตอบกลับมาของดีเมอร์ทำให้เอธานผ่อนความเร็วของรถลง พลางขับเข้าชิดกับขอบถนน เพื่อจะได้คุยกับเด็กหนุ่มเกี่ยวกับเรื่องนี้ เผื่อว่าข้อมูลที่ได้อาจจะเป็นประโยชน์กับคดีที่เขาทำอยู่ งั้นนายพอจะรู้ไหมว่าโอเมก้าที่มีกลิ่นหายากในกลุ่ม เซเว่น เอส เอ็ม มีกลิ่นอะไรบ้าง อ๋อ รู้สิครับ โอเมก้าที่มีกลิ่นหายากในกลุ่ม เซเว่น เอส เอ็ม ล้วนแต่เป็นโอเมก้าที่มีกลิ่นดอกไม้ นั่นก็คือโอเมก้าที่มีกลิ่น หนึ่ง Bluebell สอง Bleeding Heart สาม Calla Lily สี่ Cherry Blossom ห้า Bird of Paradise หก Iris และสุดท้ายที่เป็นกลิ่นหายากที่สุด White Rose ทำไมกลิ่นของดอกกุหลาบสีขาว ถึงเป็นกลิ่นที่หายากที่สุด พอได้ฟังเกี่ยวกับเจ็ดกลิ่นหายากของโอเมก้า แล้วได้รู้ว่าโอเมก้าที่มีกลิ่นของดอกกุหลาบสีขาว เป็นโอเมก้าที่หายากที่สุด เอธานก็อดที่จะถามขึ้นไม่ได้ เพราะความสงสัยว่าทำไมกลิ่นของดอกกุหลาบสีขาวถึงเป็นกลิ่นที่หายาก ก็เพราะว่ากลิ่นของดอกกุหลาบนั้นคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก ยากที่จะแยกแยะว่าโอเมก้าคนไหนมีกลิ่นของดอกกุหลาบสีแดง หรือดอกกุหลาบสีขาว เพราะว่าโอเมก้าที่มีกลิ่นของดอกกุหลาบสีแดงนั้นมีอยู่มาก แต่น้อยนักที่จะพบกับโอเมก้าที่มีกลิ่นของดอกกุหลาบสีขาว แล้วถ้าคุณสังเกตดีๆ จะพบว่าที่นี่ไม่มีดอกกุหลาบสีขาวเลยแม้แต่ต้นเดียว พวกเราจะมีเฉพาะดอกกุหลาบสีแดงเท่านั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมดอกกุหลาบสีขาวถึงไม่สามารถเติบโตได้ในแผ่นดินแถบนี้ แต่มีความเชื่อหนึ่งที่ว่า ดอกกุหลาบสีขาวเป็นดอกไม้ที่มีพลังบริสุทธิ์ที่พระเจ้าประทาน ใครที่ได้ครอบครองจะทำให้คนคนนั้นแข็งแกร่งขึ้น โดยเฉพาะอัลฟา แล้วคุณรู้ใช่ไหม ว่าความหมายของคำว่าครอบครองดอกกุหลาบสีขาว มันไม่ใช่การครอบครองดอกกุหลาบจริงๆ แต่มันหมายถึงการครอบครองโอเมก้าที่มีกลิ่นของดอกกุหลาบสีขาว ไม่คิดว่าโลกที่มีการพัฒนาอย่างก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ จะเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วย เอธานไม่ได้สบประมาทเรื่องความเชื่อที่ดีเมอร์เล่าให้ฟัง เพียงแค่เขาไม่คิดว่าโลกที่มีการพัฒนาไปไกล อย่างที่นี่ จะยังมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าอยู่ด้วย แน่นอนสิครับ ถึงแม้ที่นี่จะพัฒนาไปมาก แต่ความเชื่อเกี่ยวกับการเพิ่มพลังให้ตัวเองแข็งแกร่งของอัลฟายังคงมีอยู่ และที่สำคัญทุกความเชื่อของที่นี่ล้วนแต่ได้รับการพิสูจน์มาหมดแล้ว คราวนี้เอธานหันมามองเด็กน้อยอย่างสนใจ เพราะดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะไม่ได้เป็นแค่เด็กน้อยน่ารักอย่างที่เขาเห็น แต่ดีเมอร์มีอะไรมากกว่าที่เขาคิด ดูเหมือนว่าฉันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับที่นี่ นายจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะขอเบอร์ติดต่อนาย เพื่อที่จะได้สอบถาม เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันไม่รู้ และ บี โอ ไม่สามารถให้คำตอบได้ อะ เออ ผมว่าผมคงไม่มีความรู้อะไรมากมาย จนเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้หรอกครับ ไม่หรอกดีเมอร์ นายเป็นเด็กที่มีความรู้มากมาย ฉันเชื่อแบบนั้น ในตาคู่คมที่หมุนมามองอย่างจริงจังของเอธาน ทำให้ดีเมอร์ไม่สามารถปฏิเสธคนโตกว่าได้ และนั่นทำให้เขายอมบอกข้อมูลติดต่อให้กับอัลฟาหนุ่ม เอธานรู้ดีว่าถึงแม้เขาจะลดความเร็วของรถลงให้ช้าแค่ไหน แต่ในที่สุดรถยนต์ของเขาก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านของดีเมอร์อยู่ดี เด็กหนุ่มหันมายิ้มอย่างขอบคุณให้กับเขา ก่อนจะเอ่ยล่ำลาขึ้น ขอบคุณมากๆสำหรับอาหารและความช่วยเหลือในวันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนสิ ดีเมอร์ คุณเอธานมีอะไรอีกหรือเปล่าครับ เออ คือนายมี เออ คุณเอธานจะถามอะไรผมเหรอครับ รู้สึกเหมือนว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เอธานพูดตะกุกตะกัก เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมทั้งที่ความจริงมันเป็นแค่คำถามง่ายๆ ยิ่งพอเวลามองดูตากลมโตของเด็กหนุ่ม ยิ่งทำให้เขาต้องรวบรวมความกล้านิดหน่อยก่อนจะเอ่ยถามออกไป คือฉันจะถามนายว่า นายมีคนรักหรือยัง สิ้นสุดคำถามของเอธาน ก็ดูเหมือนว่าอัลฟาตัวโตและโอเมก้าตัวเล็กจะพากันนิ่งไปครู่หนึ่ง ทำให้เกิดอาการ dead air ชั่วขณะ ก่อนที่ความเงียบนั้นจะถูกทำลายลงด้วยเสียงตอบกลับมาของดีเมอร์ ผมยังไม่มีครับ งะ งั้นเหรอ ถ้าคุณเอธานไม่มีอะไรแล้ว ผมเข้าบ้านก่อนนะครับ อ๋อ โอเค ดีเมอร์แอบยิ้มให้กับอาการไม่เป็นตัวของตัวเองของอัลฟาหนุ่ม เขาไม่รู้หรอกว่าทำไมเอธานถึงถามเขาเรื่องนี้ และก็ไม่รู้ว่าทำไมอีกฝ่าย ต้องแสดงอาการไม่เป็นตัวของตัวเองด้วย แต่สิ่งที่เขารู้แน่ๆก็คือ หัวใจของเขามันเต้นแรงมาก แถมต้นคอก็เริ่มร้อนขึ้นมา จนเขากลัวว่าถ้ายังไม่เข้าบ้านตอนนี้ เขาอาจจะเกิดอาการฮีทกระทันหันขึ้นมาก็ได้ ซึ่งมันคงไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นในหน้าบ้านของเขา เดี๋ยวก่อนดีเมอร์ คุณเอธานมีอะไรอีกหรอครับ ฝันดีนะ อะ ครับ ดีเมอร์ตอบกลับเพียงแค่นั้น ก่อนจะเปิดประตูรถแล้วก้าวลงไปในทันที ปล่อยให้คนตัวโตได้แต่มองตาม ก่อนริมฝีปากหนาหยักจะยกยิ้มขึ้น ให้กับแผ่นหลังเล็ก ที่ค่อยๆเดินห่างออกไปและลับหายเข้าไปในบ้าน เป็นอะไรของแกเนี่ยเอธาน ทำไมถึงได้ทำตัวเหมือนเด็กหนุ่ม หัดมีความรักแบบนี้ แม้ปากจะพึมพำพูดกับตัวเองแบบนั้น แต่ทว่าในใจของเอธานกลับอดยอมรับไม่ได้ว่า เขานั้นช่างทำตัวเหมือนกับเด็กหนุ่ม เพิ่งมีความรักครั้งแรกจริงๆ ดูเหมือนว่าหัวใจที่แห้งเหี่ยว และปิดประตูมานาน คงถึงเวลาที่จะเปิดรับใครเข้ามาจริงๆจังๆสักที